โอ้ย พ่ออีแม่บ้านเมืองเอ้ย เบิ่งแน่นี่นะ โพดว่าโพด โพดโพ โพดโพ บักโบบักแตง
เอาแล้วก็มีทัน
เฮ็ดหยังจะมาออกบ่หยุดบ่ยา บ่หยุดบ่หย่อนบ่จ้าบ่เซาเถอะวะ ผู้หาเนี่ยมันเมื่อยเนี่ยมันบ่มีแฮงไปนี่
มันเปลี่ยนออกเป็นเฮ็ดละโงก
อ้างทางใจเด้ เอฟซีทั้งหลายเอ้ย เบิ่งแน่นี่
จ้า มื้อนี้ไปกับบ่าวเอ้ยสองคน นี่ จนอยากตาย
อันนี้นะ
มาจนลอย
อันนี้นะ จัดให้เป็นเจ้าพ่อไปเลยพี่น้อง คันเฮ็ดออกนะบ่ได้มีการเมื่อย
เมื่อยอยู่เอ้ย
ยอมรับจ้า
บืนไปเมื่อวานเนี่ยไปพ้อ งามงามอยู่ในหัว
เพิ่นว่ามื้ออื่นที่เฮาพักผ่อนเนาะ ข่อยก็ว่า เออ เพิ่นคำๆ โทรมาอีกแล้ว เขาคือได้ว่าจูมมันไปอีกเนาะว่า
เบิ่งแน่ผู้
เอื้อยมื้ออื่นให้เห็ดละโงกได้เอื้อย
เห็ดละโงกก็ออกพี่น้องเอ้ย เมื่อยน้ำสัง
แล้วได้เก้าดอกเอื้อยนะ
ค่อย เห็ดละโงก จักมื้อจังสิจบไปหาหน่อไม้มาเฮ็ดส้ม จักมื้อไปจากดำนา
น้องนะบ่ได้ 46 ดอกคือเอื้อยน้อง
ก็ได้เก้าดอก ผู้นางไปเอาแล้วค่ะ มองนางซีได้ 46 ดอกกับลีโอนะ
ไปหาทุก
แถวลีโอจักขึ้นมากับฟ้าวขึ้นมาเด้อ คันจะไปหาเห็ดหาหอนน่ะเด้อ มันสิยาออกป่าเด้อ
ข่อยสิไปหามันได้ทุก
ละโงกออก
โจ้ดำหน้าบัดนี้
โงกออกเลยเด้อ เห็ดหน้าแลหน้าอ่อนก็ออกแล้ว
นางเขาก็พาแม่ไปหาหมอมาเมื่อวานนี่ก็ เออ สบายใจซะ บ่ได้เป็นหยังร้ายแฮงก็ได้
เป็นหยังล่ะ
ก็มันก็บ่ได้เป็นหยังร้ายแฮงนะ มันก็ว่าต่อมน้ำเหลืองอยู่ แต่ว่ามันบ่ได้ร้ายหั้นเด้ เดี๋ยวสิตำบักหุ่งสู่เพิ่นกินก่อนนี่พี่น้องเอ้ย ตำบักหุ่งซะก่อน อันนี้ข้าวเช้าหรือข้าวเพล
ข้าวเช้าข่อยกินก๋วยเตี๋ยวสามคาบแล้ว
นอนเพลียมื้อเช้านี่ยายนี่จนอันนั้นพี่น้องเอ้ย บัดนี้บ่ไปค่ะ บ่ไปเยื้องกลางคืนน่ะ มันเลยเวลานอนแล้วมันบ่ไหว สุขภาพบ่ร่างกายแล้ว คุมื้อนี่มันอีหยัง คันเลยเที่ยงคืนไปแล้วเอาโลด กับอีกอย่างนะ เอาสายโคมบ่ เฮาบ่เคยใส่หัวนั่น
เฮาก็คือกัน เฮาบ่เคยใส่
แล้วปวดหัว จนได้กินยาไมเกรนเมื่อคืนนี้นั่น ซั่นแล้วก็บ่ลง
เจ้าก็ถือเอา
ถือ เออ ก็ถือ ก็ถือ บ่จักอยากถืออีหยังอีหยา
นั่นถือแบบมันบ่
ถือมันบ่ได้เห็นเห็ดเด้อ มันคือมันอยู่ในโคหน้าผากเขาเด้อ
อีกอย่างนะ คือคันว่าเฮาใส่หมวกสิหัดๆนะ เฮาก็ปวดหัวหั้นนะ มันหัดเส้นประสาทนี่นะ เมื่อยนำชีวิต แล้วก็ตื่นมาแล้วก็ฉีดยงฉีดยาให้หมูให้หมา หมูก็ไข้
เช้าแล้วบ่
ไข้ แล้วก็ยังมี อยากมีตัวไอตัวเอ่ยนี่เด้ ฉีดปอด ฉีดไข้ จ้า ต้องได้เฝ้าระวัง ซุมเขายุ่มยาดี เขาเจ้าก็บ่ฮู้จักเด้ <laughs> เขาเจ้าบ่มีแต่หน้าที่เกลือล้าง
เกลืออย่างเดียว
เออ บ่ได้จักว่ามันเป็นอีหยังหั้นเด้ มันซึมมันเซาก็บ่ได้จัก
คือว่านั่นแหละ
เฮาก็บ่เคยเลี้ยงเพิ่นเนาะ
เฮาก็บ่เคยอยู่ เฮาพอฮู้ เฮาผู้อยู่กับสัตว์ว่าซั่นซะ กับหมูหมาเป็ดไก่
เจ้าเอาไว้ในไส เอาไว้อยู่ในหั้นบ่ หรือว่าอยู่เฮือน
คอก คอกตัวว่างหั้นแหละ
คันแม่นว่าอันหยังลงสองคอกก็ไว้อยู่เฮือนก็ได้ ของเจ้ามันใกล้อยู่
บ่ มันได้ลง มันบ่ทันได้ลงดอก ฟังเบิ่งให้มันไปฮอด ให้มันได้ไป 2 เดือนซะก่อน จั่งจะลงคอกนี่นะ คันเป็นไปได้นั่น
ก็ว่าพื้นว่าถ้าสมมุติ
เออ คันมันนั่นเฮาก็ได้ว่าอยู่เฮือนอยู่แล้ว หาสิมาตำบักหุ่งกันพี่น้องค่ะ
ตำบักหุ่งเพิ่มเนี่ยมัน
ผู้เฮ็ดกับกระโพดกระเลือ
ได้ให้เฮาอยู่
ยายนี้นั่น
มา
เด้นี่ ยายนี้น่ะจนบอกเพิ่นผู้ปวดว่าอยากไปหาเห็ดนำหมู่น่ะ บอกว่าอย่าฟ้าวไปหามาเด้อว่ะ
ยังเมื่อยบ่
หมายความว่าอะไร
หมายความว่า
ผู้อยากไปก็อยากไปอยู่ คันเซาปวดขาแล้วก็อยากไปอยู่ได้ ห่วย มื้อวานนี่เนาะ ก็เห็ดเป็น 10 โล ห่วย โทรยายคีลงมาซอยอีก ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อ เอฟซีทั้งหลาย กะคันเพิ่นสั่งมากะคันดำโล 2 โลนี่กะพอให้ได้อยู่เนาะ
10 โลแหละ หลวงหลายคน
ต้องขอโทษพี่ปีใหม่ก็ได้เด้อ คันซ้ำโล 2 โลนี่ ช่วงมันออก แต่ว่ามันยังสิออกหลายเทื่ออยู่บ่พี่เอ้ย
อันนี้มันเป็นเห็ดปวกล็อตแรก
ได้ผู้หนึ่งก็เสียใจผู้หนึ่งก็ว่าแหละ บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดได้สิบ่อยากให้กินเด้ ข้ามากินอยู่พี่ ซะสิแกงให้กินโลด เฮือนบ่าวเอื้อแห่งกะหลายจ้า 20 กิโลแล้วตอนนี้นั่น
ยังเอื้อย 13 โลครึ่ง
20 กิโลแล้ว
มื้อนี้ก็สิ โอ้ย สองตา
มื้อวานนี่ก็บ่แม่น 2-3 โลผมบ่
มื้อวานนี่ก็ 3 โลครึ่งเอง
โอ้ บ่มีหม่องตู้ไว้
เต็มอันนี้เอ้ย เห็ดปวกนะ
ห่วยเนาะ
พี่น้องเบิ่งคลิปมาขอหลายๆ นี่เด้อ เขาอยากได้ตู้แช่
จ้า ปังแต่ของเพิ่นนั่นแหละ หาเห็ดหาหอนนั่นเพิ่นหาเป็น เพิ่นได้เพิ่นมา อย่าไปที่ตำบักหุ่ง ไผทกน่ะ
ส่งให้เพิ่นเลย โอกาเทไปเอาเอ้ยซี่นะเฮ้ย
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ให้คนแตก
อย่าเผ็ดอะไรได้ มันตายมันมือมันฮ้อน
เออ ไป เออ ไปนั่งมองอาดถูก
อย่าเผ็ดอะไรได้ มันหีดนะบ่ทัน
เออ อย่าไปเหยียบ อย่าไปหาเหยียบเห็ดโคกน้องเด้อ
สร้างเห็ดโคกมาแล้วก็มุ่นหมดน่ะ
เพิ่นอยากได้ข้อยก็เอาให้เพิ่น
อ้าว อยู่ผู้เฒ่าแถวบ้านน่ะกิน
ประเทศเพิ่งตัวมันบ่มุ่น เพิ่นว่าบ่เอา ซั่นเพิ่นเอาเด้อ
บ่ได้แดดแต่ว่า
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวเห็ดปวกแล้วก็สิเห็ดอะละโงกพี่น้องเอ้ย
เห็ดละโงก เห็ดจำปาปี้พะเล่เข้าไปอีกแล้ว
บ่มีแต่บักเขือบ่ในห้าง
นี่ในตู้นะมีเต็ม
อ่ะ เอามา
เขากินหานาลงมาแน่ สมเห็ดสมฮอนนั่น
บ่เอาเผ็ดปานใดเนาะ
เออ หามาไปกินอยู่หน้าบ้านเจ้าปูสาดเด้อ
หามาคกหมากพอบ่
พอมันแล้วมันหีดน้ำประทานแล้วมันเมยเนี่ยกับฮ้อน มันปัดยาก
ใจนางสิขาดตอนเก็บเห็ดน่ะกะยุงกับ
ยุงนั่นเลยเฮ้ย โคตร
เห็ดกะเห็ด ยุงกะยุงว่า จักจะเฮ็ดแนวใดบัดนี้ ไปเห็นเห็ดละกะ
ให้ใส่ละข่อยว่าข่อยสิเอาอีหยัง
เออ
เออ ประเด็นพออยู่
เออ เจ๊ตุ๋ยมานั่น
พออยู่เบิ่งดู
เดี๋ยวให้อาจไปเอา
จักคิดได้จังว่าอยากย่างขึ้นไปทางนั้น
บ่ บ่พอ ถ้าบ่พอจังไปซื้อ พอแล้วมึงมาจังเอาไปซื้อ เอาให้มันเข้าได้เนี่ยได้บัดนี้นะ เข้าพวกมันตายลงได้
หมู่นี่น่ะ เออสิ น้องน่ะย่างขึ้นไปละ ส่องขึ้นไปละเฮ็ดเจือกคือ โอ้ย เจ๊ตุ๋ย เจ๊ตุ๋ย
เสื้อยืมมึงด้วย มันพอทางคำว่าจะไปซื้อแล้วบ่พอให้ เออ บ่พอดอก ฮะ ไปซื้อแล้วข้าเจ้า
พี่น้องเข้าไปเบิ่งคลิปข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เก็บเห็ดหมู่โลงนี่
พวกจะพี่น้องเอ้ย
เห็นกันอยู่บ่
เอ็ม ผัก
ไปโลดเฮ้ย ใส่กระโตกกว้างแน่
เท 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 จักแซ่บบ่แซ่บ
คุณนั่นคือนั่นฮะ
กินตำบักหุ่งมาเคยแล้วก็จังว่ากัน
ตีลงมาไว้
แดดอ่อนกัน กันอยากไปหาเห็ดกันจังไป
ตักใส่ถ้วยก่อน ถอกใส่กระโตกมันสินะบ่ กระโตกนะมันชี้คู่แล้วมันใส่ตุกเก็ตมัน มันโลโก้มันออกแล้วมันหมด
โลโก้มันออก
ข้อยว่าสิเอากระโตก
โอ้ย สะอ่อนแต่เห็ดพี่น้อง ปีนี้ตั้งว่าอีหลีอีหลอเห็ดระบาดแฮงอีหลีใด ทางใดก็ได้ ผู้บ่เคยหาบ่ได้ก็ไปหาก็ได้ อันนี้ยังว่ารอบแรกได้พี่น้องเอ้ย เพราะเพื่อฮอดเกี่ยวข้าวนี่สิจักรอบ เห็ด
คนอื่นน่ะหมานเบิดจ้าปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่ามีคนหนึ่งบ่หมาน
อะไร
แม่ย่า
แม่ย่า เออ
ย่าน้อยบ่หมาน
เอา มื้อนั้นเราก็ได้อยู่เด้
โอ้ย มื้อวานนี้เราได้กระตาป่ายผู้ด้วย
มันหักบาน
นะเพิ่นสิว่าย่า
มันหักบาน
ย่าเพิ่นบ่หมาน
เอาละได้ละบ่
โอ้ย มื้อวานนี้ทุกคนขึ้นไปนะ เอามาได้กระตาป่ายแล้ว
เออ
มันฮู้ก็จักแซ่บบ่แซ่บ แซ่บก็กิน บ่แซ่บก็กิน
ส่ำนั่นแหละ
กินเพื่ออยู่แล้วก็อยู่เพื่อกิน
แค่นั้น
ทีมงานเรา
หาอยู่หากิน
หาอยู่หากินก็ยามได้กินก็ได้กิน ยามบ่ได้กินก็เซมเลมอยู่
ยามบ่ได้กินก็กิน
ไปหาลางเทื่อบ่ได้กินก็ซื้อ จกเงินในกระเป๋าซื้อกิน
ไปหาเห็ดอันเมื่ออยากตายมากอะ พ้อตลาดน้อยก็ซื้อ
ลางเทื่อนั่นก่อนสิไปอันย่างป่าได้ซื้อเสบียงได้เต็มกระต่าไป มาลางเทื่อบ่ได้หยัง
เสบียงให้นางนี่นางจังว่าใครแน่ สั่นนางก็สิบ่
มีคันแม่นคันอันนี้บ่จ้อข่อยนะก็ไปได้เมื่อยซำได้กะอันนี้มื้อนั้นมันจ้องในเก่า
เมื่อยเนาะ เมื่อยนำแข้งนำขานี่พี่น้องเอ้ย
สิตายในท้องดำนะ
ใจนะอยากไปนะ ขานะบ่อยากไป ขาน้อยนี่แฮง คันเกินอดหลับอดนอนมื้อเดียวแล้วก็มาเพลียอยู่สองมื้อสามมื้อ อายุจะถึงหลักสี่แล้วมันยังไงเหรอ มันไม่ไหวแล้วเหรอแค่เนี้ยนะ
ลืมบอก ลืมบอกให้เชื่อนะ
บัดน่ะสิบ่ให้แม่ยายเจี๊ยบเมื่อยเนาะ สูเขาผู้ 50 เขาก็เมื่อย แต่ว่าตัวเองผู้ซ้ำสี่กะ <laughs> ยังพอแฮง
ไปทานก็ได้ดอกเดียว
ไปพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวกินน้ำซะก่อน ส่วนบ่าวเอื้อนเพิ่นสิเมือล้างเห็ดซะก่อน ยังบ่ได้ยอมอีกว่าซั่น บ่ได้เปิดให้โอกาสให้หมู่ไปนะ บ่ได้ อยู่บ่ได้นางว่า
ลงไปเลยพี่น้อง
หลับตาไปแล้วมีแต่เห็ดบ่
ไป โอ้ คือความฝันอีหลี เห็ดจุกเครือ
ใช่แต่ว่าก็ไปแล้วก็คือคืด บาดชาติเจ้านี่ไปบ่ได้คือคืดจักเทื่อ มีแต่ฟังรหัสหมู่
ก็มาพ้ออีนี่เด้ มาพ้ออีหม่องอัน
คันซาพ้อพะว่าบ่ได้เฒ่า เห็นบ่เมื่อวานนี่นะ พ้อสองหมู่สามหมู่กะ
นี่แล้ว เจ๊ตุ้ย เจ๊ตุ้ยกระโดดข้ามหอ ใครแต่บ่ ใครแต่กระตาเห็ดบ่อันนี้
เห็นแล้วมันตื่นเต้นอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นหน่อยก็ตื่นเต้น
มันมีแต่แนวนี้ยืนชบโลบอยู่นั่น
มันดอกใหญ่คักอีหลีเนาะ
โอ้ นี่น่ะนี่แม่นบ่เจ๊ตุ้ย อันตัวอันเก็บนะ แม่นแหละเนาะ
แต่ว่ามันดอกบานแล้วมันอยากหยาบพี่น้องเอ้ย มันหยาบคามันน่ะ มันเข้าแข้ว ซ้ำกินซี้นว่าซั่นแล้ว ซ้ำกินเนื้อเอาโลด แกลบเลยแหละ คันดอกมันยังอันโอเคอยู่ดอกมันน่ะ บานๆ อันนี้เฮามานึ่งมาลวกจ้ำแจ่ว
ไป ไปสิไป
แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเฮาได้ซื้อไว้มีแต่ดอกตุ่มๆ ไข่แน่ พอดีอันป้าจันเพิ่นก็สั่งพอดี แล้วก็พอดี เอ้า ซื้อเลยซะเมื่อวานนี่ คันซั่นก็บ่ได้ซื้อดอก มันเมื่อย เอาไว้ขูด ยายนี่จนยอม ยายนี่ว่าพักก่อนเด้อ อย่าไปหามาเด้อวะ <laughs> หมายความว่าอะไรวะ ไปกินข้าวซะกันจ้า แม่นแนวใดเดี๋ยวนี้นะ คือว่าหัดกินหวดขวดอยู่ มาพี่น้องเอ้ย กินข้าว
แกงเห็ดปวก
แกงเห็ดปวก
ซุปเห็ดปวก
ซุปเห็ดปวก นึ่งเห็ดปวก
นึ่งเห็ดปวก
จ้า มัน
ตำบักหุ่ง
สบายดีพี่น้อง พี่น้อง ยังมา ตู้ยังมา
คืออิ่มแท้เด้
ของมาจกเนาะ
ยังแซ่บ ข้าวเช้าบ่
ข้าวเช้า
อันนี้ก้อยเห็ด
ข้าวเช้า ส่วนเพิ่นว่า
อันนี้นะ นึ่งแล้วบอกต้องมาออน รสดีคู่ผัดแต่ละมาเก็บ
เฮากินข้าวเพลเฮา กินมาดีกว่า ช่วงนี้มันชุกคุกข้าวคาบข้าวละเฮ็ดคือต้อง
จานยังแซ่บแซ่บ
ปิดมันเป็นอย่างเด้ ยังปักใส่ลมเด้
หยัง
ปากเฮาคือบ่ฮู้รสชาติตัวกินตำบักหุ่งอะ รสชาติบ่แซ่บกูเลย
ไม่เลย
โอ้ ปิดๆ มันอะไร
มันเป็นยังไง
ร้านติ๊กตักมันปักลมมันตึ๊ดๆๆๆ ใส่โคกกันเนาะ
เอ้า เออ นึกว่าบ่มีหมากเล่น
คือว่าซื่อๆ อยู่
ได้บ่เผ็ด
เค็ม
น้ำตาล
น้ำตาลไปสองบ่วง
เค็มบ่ จะเป็นยัง
เอาให้มันขึ้นแล้ว
มันว่าให้ไข่ให้เค็ม มันใหญ่
นัวลาว
เออ ได้ได้
จ้ะ
หอมดีดอก
มึงสิไปตายกลางป่าบ่ให้มึงไป
โอ้ย กันจะแจกบาทเดียวเท่านั้น
เอายาหมูมาฉีด
ลืมบอกว่าเอายาหมูมาฉีดให้เด้อ
มันจะง่ายไป
สบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนตอนนี้ก็การพัดลมซะก่อนพี่น้องจะตัดคลิปลงก็เด้อ ปากเบิ่งให้ข่าวเด้อพี่น้องเอ้ย
ต้องเจ็บตีนผู้บ้านนี่นั่งไปเลยก่อน นั่งขัดสมาธิเด้อ
นั่งแล้วนะ เจ้าบ่ได้แม่นผู้หญิงที่จะมาพากับอีน้อยถึงมาหมอบแม่ บ่ได้นั่งกินข้าวกับย่าดอก
ไม่นะ ก็ซับเอา ซับเอาไปนะ แต่ละมื้อนะ
บ่จับหาจ่ายยังเกือบนั่นเท่าออกมือ
ข้อยซื้อไม่
คือบ่จะเอากินมากระบกไม่เกือบจ้ะ
บ่ ข้อยสิเอานั่งมันอย่างรถ ข้อยสิไปหาเลิก
ใช่เลยตีนนะลื่นออกมาเนาะ
ข้อยสิไปหาเลิกอายุบ้านก็ไปถิ่มมือสองผู้บัดนี้ มันจังง่ายไง ตัวได้ดีข้อยสิเอาเลย
อันข้อยพ่ออันเกือบติดรถ ข้อยสิซื้อเกือบติดรถมาให้เจ้า เนาะ ไปซื้อของป่า
เจ้าละถือได้ แต่เก้าได้ 15,000 ในปากซองเนาะ เดี๋ยวนี้แพง
ว่าเกือบติดรถให้นางใส่
บ่หนักบ่แห้งบ่
บ่ได้ลูกบ่ได้ มันก็ยิ่งบ่ได้ บ่ได้แม่นเนาะ
ลูกนี่นะ
ง่าย
ยามกินจังหาแม่
เฮ้ย
ว้า บ่เชื่อดอก ยังบ่เชื่ออีก มันคือเอาเขาบอกมันไง เอาเห็ดเน่าบ่ มันนั้นเพิ่นยังบ่ได้จุ มันยังได้จุอยู่พี่น้อง
บ่ เห็ดน้ำหวานเนี่ยเขาแม่นบืนไปมันสิได้ เพิ่นผู้ใดเมื่อย
เมื่อย แต่ว่าเขาก็คือพาคาท้องมันสู้ เมื่อยแล้วเพิ่น
ถ้าว่าคันได้เก็บเห็ดแหละ มันมีแฮงขึ้นมาทันทีเลยแบบ
ไอ้มื้อนั้นสิอยากตายวะ มาจนได้เอาน้ำเย็นหวดหัว อาบผู้ท่าแล้วก็จนเมื่อยอาบแล้วก็
โอ้ย ย่านเพิ่นเป็นลมมาแล้วเนาะ ว่ามันไก่แท้
ผัดมาเฮ็ดให้เจ้าน่ะนำ เฮ็ดให้เจ้าน่ะเมื่อยสิตายแล้ว แล้วสิกลับไปเยี่ยวจนลืมเพิ่นเยี่ยว
อันนี้ได้ก็ได้
เพราะว่าอยู่นำนี่เนาะ สามสี่จุ่ม เฮ้ย แบตกับเบิร์ดถ่ายน่ะก็ได้นิดนึง ตั้งอาลีแล้วก็ยังว่าเฮ็ดให้เจ้านำ บัดนี้นำขึ้นมาผัดบ่ได้พ้อหยัง
เฮ็ดแท้เฮ็ดว่าพี่น้องหางหน้าบ่เอื้อนนะเขาเอาแตกแตนบ่
ปีนี้สมบูรณ์ในเฮ็ดฮอนยอมรับ จ่ายมันยังเนาะ เฮ็ดปวกนะ
เจ้าเคยไปหาหน่อไม้นำเฮาอยู่บ่ว่าอยู่นา
ก็ไป ไปมาหาเขาเอาเบิดอยู่ในหน่อไม้ก็ได้
บ่ อันบ่อนเฮ็ดออก
เออ ก็หาเฮ็ด
ไป
เออ บ่อนเฮ็ดออกนะ ปีนี้นะสุดหวย ปีนี้นั่น เขาไปเอานะ
แกงเฮ็ดก็เป็นอันนี้
มันต้องหอดหัวบ่แล้ว
สิกินหอดยังสองมื้อ
น้องขย้อนปลูกเขาสิเมือเป็นเดือนฮะเด้ เออ ฮอดเอื้อยอีกเลยได้ ฮอดเอื้อยอีกเลยได้
พาดพิง
พาดพิง
สิดำนาอีกเลย เฮ็ดนาอีกเลย บอก ไผสิเมือเป็นเดือน
เอาไปซื้อ เออ เมือเป็นเดือน
อ๋อ
เฮ้ย พาดพิงหาเอื้อยอีก
เดือนบ่ ปี
ปีอีบ่
ปีใหม่
โอ้โห เฮ้ย เอื้อยฮะสิบ่ซักแต่มื้อละบ่
แซ่บอีหยังเขาคอหากันอยู่ อันนี้บ่ได้คอจ้า มันเก่าเลยสิมาคอมาแค
คอก็ได้แหละ นั่งล่างเฮ็ดผู้เดียวงอมๆอยู่ โอ้ย ว่าคันแม่นบ่เชื่ออยู่ก็ตีนยันลงหั่นแม่เนาะ
เขาบอกเรื่องนี้
เอ้า เป็นจักกะบาปนางแล้วว่านางเฮ็ดผู้เดียวอยู่ในคันนาเนี่ยใส่สีนี้เสื้อ
นางโทรมาหามึงอยู่เลย นางว่าอยากมาสั่งเฮ็ดน่ะ
เห็นแต่ว่าเออว่าแซ่บ
แซ่บหาเฮาอยู่ เอาว่า โอ้ย จักละสิขายได้บ่ เรายังให้ร้านอยู่เด้
ข่อย เออ ขายดอก แต่เขาปีนกันเขาได้ เขาเอาไว้ดอก
นี่ก็เรื่องเอากระต่าใส่เห็ดเมื่อมื้อนั้นน่ะมาส่งนางคำ
เว้าหยอกเด้อพี่น้อง เรื่องอำมาลาน่ะ หยอกน้องหัวม่วนกันเด้อ
เว้าจริงจังดูนะ
จริงจังอันตีนๆ ลงเลยนะ
บ่ได้ไปหานางตั้งแต่พุ้นละ มื้ออัน มีแต่เห็ดเขาสิง กับเมื่อย กับมันตาย
อันกูชี้ไหมล่ะ
จ้า ตอนนี้ก็ลงคลิปก่อนพี่น้อง ฝากเปิดคลิปเลยเด้อพี่น้อง ฝากซองบ่าวอาจเด้อพี่น้อง ซื้อซองบ่าวอาจพี่น้อง
ซองใหม่บ่
ซองใหม่จ้า
ฝากช่องนางซีหน่อยเด้อ
เขาก็ไม่ได้ฝากแค่เทื่อ
เฮ้ย มึงเอาที่เราเรียกต่างๆ เลย ที่ตายห้ามเด้กันตายนี่
โอ้ย จำไผเอาลงนะ ห้ามนั่นห้ามนั่นนะ
เอานี่เอา
เออ ห่วงแต่หำ
ห่วงแต่หำนั่น
เนาะ สูยังก็จะไปห่วงแต่บักอร่อยเขานั่น
เห็นเด้
อันอื่นบ่ได้ห่วงบ่
มันตาย คันว่าคนตายแล้วนะก็ตายเลย
จำพอเขาว่าแม่เฒ่า เขาว่าหยังก็ เขาว่าผู้ไทยมันเคยตายแล้วให้ตายก็มีตายซื่อๆ เอามากระดือไปนำเขาว่า แม่นหรือบ่
เออ บ่ได้ยินบ่สาวบัว ย่าตายเลย
ย่า
ลูกไผ่ให้นั่นเด้
ให้เท่าใด
เอ้า
ผู้ไทยนี่
จักเด้
เอ้า
ว่าได้ยินเขาเว้านั่นเด้
ข้อยบ่เข้าใจเขาว่าเจ้าว่าเด้
ได้ยินก็ว่า บ่ได้ยินบ่ว่าย่าตายแล้ว
ลูกไผ่ให้
ลูกไผ่ให้นั่นเด้ เจ้าเอ๋ย ย่าตายแล้ว เพิ่นเลยยังข้าวปูกินนั่นเด้ เขามีลูกมีอาว
นั่นบ่
ย่านบ่มีผู้นึ่งข้าวให้กิน
เจ้าเอ๋ย ลูกเพื่อนตัวนี้มาว่า ย่าตายแล้ว เพิ่นเลยยาน พี่ลบมาอยู่นำปู่เขาว่า แต่มีคือเหนียว
คอน่ะเป็นหยังก็เป็นปืนนะ
เขาลูกไผ่ที่มา
คือหยังกินน้ำเกี้ยง
เจ้าเอ๋ย ย่าตายแล้วปู่ยังที่พูดว่า เอ้ย กูอยู่ในอีตัวนี้ป่ะวะ
สิว่าเนาะ
นั่นบ่
โอ้ เงือกไปกัน ผู้นั่งอยู่นำนะคือลูกมันยาผู้ตายนะ
อ้าว ก็พื้นนะ
จ้า ผู้อยู่ว่าพื้น
ผู้อยู่ในพี่เหลือหรือเพื่อนตัวเนี้ยมาให้เขาตามชื่อ
ถึงใจเด้
เอา ว่างานตายแล้วเพื่อนยังข้าวกูกินน้ำเอาเพื่อนตัวเนี้ยมา เพื่อนมาเอองานตายแล้วผู้อยู่ที่พี่เหลือ เอ้ยกูอยู่ในที่ตัวนี้ป่ะ
ใช่
โอ้ ยังเยอะ ยังปึงปังอยู่เนาะ ก็คือจะให้ใช่ให้ว่าบ่
แดดพ้นอันนี้เลย
อ้าว ฝนโยนลงมาแล้วก็เห็ดละโงกก็เสียบพะโวกให้เว้ย
เสียบนะ มันเงินน่ะแล้วเบิ่งมาเอา
ไหนไอ้เพิ่น
นั่งหาเสียบ
พุดคุมเห็ดนะ
โอ้ย ขอไปขอไก่นางอะไร หมอก็หมอ
นางอันนั้นก็ไม่อยู่ได้
ไปไทยแล้วก็ไปกับไก่ นั่งลูบนั่งคำมันอยู่
โอ้ย เจ้าเฮานี่ยามมานี่เฮาก็ยังคิดฮอดหมูน้อย อยากเมือ เออ เจ้าจะเว้า เจ้าผู้บ่มักเลี้ยงน่ะ คือเจ้าผู้มักเฮ็ดสวนน่ะ เจ้าก็คิดฮอดแม่นบ่ คือข่อยนี่เป็ดไก่นี่ข่อยก็คิดฮอด มันได้ไปนั่ง คันเมื่ออยู่ คันอยู่เฮือนน่ะ คันข่อยบ่ได้ไปไสน่ะ ข่อยไปหานั่งเล่นนำเป็ดนำไก่ คือนี่มีหมูมาก็ไปนั่งอยู่นำหมูอะ ไปนั่งดมขี้หนูมันอยู่เนี่ย
มันอยู่เฮือนเจ๊ตุ้ยพี่ จะได้เฮ็ดหยัง
กินข้าวแล้วก็พักผ่อนหย่อนอารมณ์จักหน่อยพี่น้อง
จัง
ไปยังต่อยังต่อบ่
จักเด้อ
เจ้าย่างบ่
ทางไหนเฮ้ย คันไปทางนี้
นี่แหละ
เนาะ ห้องรถจักว่ายังได้อยู่บ่จักเว้ย
เอาไปเลยพี่น้องเอ้ย
นี่สายห้องตัวจ้ะ
ห้องลงไป
ก็หาเลาะได้
เมื่อกี้
เลาะแล้วบ่
เลาะ
เลาะไปแล้ว
คันเลาะแล้วสิไปเลาะไส
ห้องตัวนี้เลาะจนสุด แล้วก็เลาะขึ้นหน้าไอ้เกตจนสุดประมาณแล้ว เลาะนะเลาะป่าให้ละโงกรถคือว่าเอาตามป่าจ้ะ ห้องนั่นจะปลาคอล่า
เออ ปลาให้ละโงก
เอาแล้วนี่
น่าไปจะเบี้ยว
แค่นี้ได้ให้ละโงกออกไปนี่ ลงไปทางหน้ากัน
ทางข้างโค้งกับเจ้าบ้ากระบุงออกน้ำยากระจุ่มเพชร
มันเฮาจะไปเอาเห็ดปวก เฮาจะเอาเห็ดละโงกจ้ะ ต่อเบิ่งเด้อพี่น้อง ต่อเบิ่ง ถ้าเบิ่งเด้อจ้า ถ้าเบิ่งเด้อจ้า เฮ็ดคือในคลิปนี่ อุ้ย เผาเห็ดละปวกก็บ่ จะมาให้ละโงก บ่เอา
ส้มปะ
เดี๋ยวตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
นี่เด้อ ส้มเห็ดเด้อ
ส้มเห็ดบ่ เอาจะได้ก็ฝากเบิ่ง ฝากส่ง ฝากเชียร์ทีมงานของเฮาเนี่ยเด้อจ้า แต่ยังบ่ได้ครบดอกมื้อนี้กะ ผู้เมื่อยผู้ม้อย ผู้เมือบ้านก็ยังบ่ทันมา จักเพิ่นสิมามื้อใด
ผู้เลิกนี่นะ